วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญชมการจุดบั้งไฟที่บ้านนาผาย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี รายการบั้งไฟ แอดเทวดา สอราชวงศ์ เท่าสำน้อย โกแก่ หนุ่มกทม เทพพนม สิริมงคลบวกเสียยันสั่งลุย แดพอบ่ให้ล่ำ เทพสมพร สิงห์บ่อนป่า ไผ่สีทอง ช้างเผือก ปอประกาศิษย์ ซุปเปอร์เฮงแปดแปด อิสระสาธุ ฟ้าใหม่เสือโหย เจนงไก่สด สายพิน เทพพนม อเฉลิมพล ตุลาการโดยแกแดเมืองมหา บ่าวดอกคูณ